โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection มีคนขอให้เล่น โทบิสินะ แต่ผม ได้วางแผนไว้แล้ว ว่าผมจะเล่น เอ่อ อีกตัว <laughs> ไหน นี่อยากให้เล่นโทบิเหรอ โอบิโตะในร่างโทบิ หรืออันนี้ชายสวมหน้ากาก อันนี้คือร่าง อันนี้ อันนี้ อันนี้คือร่างตอนเด็กนะฮะ ตอนเด็ก ตอนเด็กที่แบบว่าตายไปแล้วที่ทุกคนคิดว่าตายไปแล้วแต่ยังไม่ตาย ส่วนอันนี้เป็นร่างที่มาถล่มโคโนฮะ เออ ร่างนี้นะ และส่วนร่างนี้คือร่างที่อยู่แสงอุษา จะต้องต้องหน่อย <laughs> เฮ้ย แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะ เออ ดีไว้มันทำแยกไว้ แต่ก่อนมันไม่ได้ทำแยกนะ ภาคเก่ามันทำรวมไปเลยตัวเดียวดิใช่ไหม ภาคนี้ทำแยก นี่โทบิอีกร่างหนึ่ง โทบิร่าง ร่างที่สู้ ออกรบอะ ออกรบแบบเยอะๆ คนเยอะๆ แน่ แต่ผมได้วางแผนว่าจะเล่น นางาโตะครับ เพราะว่านางาโตะร่างนี้ อันนี้ร่างเด็กหรือร่างผู้ใหญ่วะนางาโตะร่างเนี้ย ดูไม่ค่อย เหี่ยวเหี่ยวเท่าไหร่ เนี่ย น่าจะเป็นร่างวัยหนุ่มหรือเปล่า สัมภเวสี อ้อ นี่ไงมันก็บอกอยู่นี่หว่า ร่างสัมภเวสีครับ สัมภเวสีคืนชีพ เอ๊ะ ร่างสัมภเวสีคืนชีพ เดี๋ยวมาดูกันว่าภาคสี่กับภาคใหม่ อันนี้ภาคใหม่นะ จะ จะเหมือนกับภาคสี่ไหม ไม่น่าเหมือนนะ ดาราสวรรค์ ระเบิดพิภพ นางาโตะ หนึ่งในเนตร เนตรของนางาโตะคือเนตรสังสาระ ที่มีความสามารถ เทียบเท่าเนตรวงแหวน และเนตรสีขาว นะครับผม นี่แน่ปาแล้วก็ใจ นี่แน่กระโดดหลบปาแล้วก็ใจ เฮ้ยซุป เอาไป เฮ้ยซุป โคโดฮะเหรอ โคโดฮะเหรอ ไหน นี่ไงหมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก missile เฮ้ย อะไรอะ laser beam ปุ้ง เป็น laser beam ว่ะ เฮ้ย ผมจะจับอะ ผมจะจับอะครับ นี่แน่ จับ ดึงวิญญาณ ว้า laser beam ขอเวลานอก ผมจะจับทุ่ม เสียงเรือมา นี่ โอ้โห ดึงจักกะออกจากร่าง
理想は必ず実現させてみせる。
อุดมคตินั้น ฉันจะทำให้มันเป็นจริงให้ดู
かつての六道仙人のようにな。
ดังนั้นเซียนหกวิถีที่เคยทำไว้ในอดีตเหมือนเหมือน ร่างสัมภเวสีคืนชีพทำไมตาไม่ดำวะ หรือเพราะมันเป็นเนตรสังสาระ เนตรที่สุดยอดก็มีอยู่สามเนตรนะ เนตรวงแหวน เนตรสังสาระ เนตรสีขาว มีใครให้มากกว่านี้ไหม มีเนตรอะไรอีก เมื่อกี้ต่อย มา ต่อยธรรมดา นี่แน่ นี่แน่ ดาราสวรรค์เหรอ อ๋อ ขายเทพพิชิตฟ้า ขายเทพพิชิตฟ้า ไม่สำเร็จ พุชแฟบ จับ จับไม่สำเร็จ โอ้โห counter attack เสียง bug ปะเนี่ย ชอบ counter attack จังเลย วับ ขายเทพพิชิตฟ้าไม่สำเร็จว่ะ จับ นี่แน่ ผมจะขายเทพพิชิต ถ้าเราต่อยๆไปแล้วเราขายเทพพิชิตฟ้าได้ไหม เฮ้ย ทำไมไม่เป็นไรเลยอะป้า เอ้ยเซ่อฮือเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ถ้าไม้ตาย อ้าว ไม่ติด จะกาหมดจ้ะ ถ้าไม้ตาย มาดูกัน ดาราสวรรค์ระเบิดพิภพ เฮ้ย มันไปเรื่อยๆ ลอยไปเรื่อยๆ ล่วงไปซะ ยิงด้วย laser beam ครับ มันมีนางาโตะร่างร่างไม่สัมภเวสีไหม เฮ้ยซึบกระโดดตาม กระโดดตาม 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 มา ผมจะจับป้า ป้าไปไหน ผมไปด้วย นี่แน่ ผมคว้าป้าไม่โดน ป้าครับ คว้าป้าไม่โดน <laughs> ผมคว้าป้าไม่โดนครับ ไหน ดาราสวรรค์ระเบิดพิภพ ระยะไกล อ๋อ แล้ววิ่งตามไป วิ่งตามไป เฮ้ย นี่แน่ ป้าครับ มานี่ครับ ผมขี้เกียจเดินตามแล้ว ผมขี้เกียจเดินตามแล้ว เอาแพนด้าไปกิน นี่แน่ ที่บะซึนเซ่ใช้ยากไหม ทำกลางอากาศได้ไหม ไม่ได้ นี่แน่ กดไม่ติดเว้ย เดี๋ยวกลัวเวลาหมดไง
平和への道、
รีบจัดการเส้นทางสู่สันติสุขนั้น
最後まで歩いてみせるさ。
ฉันจะเดินไปสุดทางให้ดู เทท่าให้ครบทุกท่าครับ เราจะได้ไปบู๊กันตอนหลัง เฮ้ย แล้วนางาโตะร่างนี้ระเบิดพลังจะเป็นยังไงวะ ไอ้ร่างสัมภเวสีในการ์ตูนมันระเบิดพลังแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มี เราเล่นเพนไปแล้วใช่ไหม ท่านไรคังเงะป้องกัน หลบแล้วปาแล้วก็จายหลบซ่าหลบดึงดึงโอ้ไม่ดึงไม่ดึงแล้วไม่ดึงแล้วไม่ดึงแล้วตาม เอ๊ะ ป้องกัน จับนี่แน่โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยิงเลเซอร์สวนเข้าไปป้องกัน ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ได้ว่ะไรคังเงะโหดเกินไปแล้ว ใจเย็นใจเย็นจะตายผมจะตายครับผมผมจะตายครับผม ได้เลยไม่ออมมือให้แล้ว ไม่ออมมือเอาแพนด้าดันออกมาอีก ข่าไม้ตาย นี่แน่ ดาราสวรรค์ระเบิดพิภพ นี่ไงมือมันคือปืนเลเซอร์เว้ยมันไม่ใช่จรวดเว้ย ไอ้ภาคเก่าเป็นจรวดนะ ป้องกัน หลบ เลเซอร์บีม ปุ้ง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะดาราสวรรค์ระเบิดพิภพ เอาวิ่งเข้ามาโดนง่ายๆอย่างนี้เหรอครับ ผมจะดึงวิญญาณไลคาเงะเอแต่เลือดผมเหลือน้อยว่ะเดี๋ยวระเบิดพลังโชว์ ระเบิดพลังโชว์หน่อย ไหนๆก็ไหนๆละซุ่ม วัวไม่มีอะไรว่ะ ไม่มีอะไรว่ะ นี่แน่ นี่เอาไปดูดจะกะดูดไม่สำเร็จก็ยิงจรวดใส่ ก่อนนะ ตายซะไม่มีอะไรว่ะระเบิดพลังไม่ตื่นเต้นเลยว่ะด้วยพลังของเนตรสังสาระ มันย่อมเป็นเรื่องธรรมดาที่จะได้ ชัยชนะนี้มา เฮ้ยระเบิดพลังไม่เท่เลยงางาโง่งางาโง่ อะไรวะ ระเบิดพลังไม่เท่เลยอ่ะอ้าวกดเฉย จะคุยสักหน่อยจะขี้คุยสักหน่อย ต่อไปก็ นางาโตะแป๊บหนึ่งหมดแล้วนะไม่มีเลือกท่าเพราะยังไม่ได้เล่นภาคเสริมภาคอะไรเนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้เล่น มาเทสกันก่อนเลย นางาโตะมันยอดเยี่ยมสักแค่ไหน มันมันร้อนจังเลย เล่นๆแล้วมันร้อนจังเลยพุ่งเขาใส่ไปเลยนี่แน่นี่แน่ นี่แน่เทบันเซนเซ ไอเทพพิชิตฟ้าของข้าเข้ามาดิข้าจะขายเทพพิชิตฟ้าดู ไม่เข้ามา laser beam ใส่ไปละห้อย ขายเทพพิชิตฟ้า อู้มันไม่ได้จังหวะ เฮ้ยชึบ อือหือแพนด้าเขาว่าน่ารักไอเทพชี้ฟ้า เฮ้ยซุบหลบ หลบขวา ดึงดึงโอ้ไปจับหน้าองค์หน้าอกเขานางาโตะ เฮ้ยชึบ อย่าอย่าแปะ ดีอะดึงแปะก็ดึงแปะก็ดึงเอาไปห้าไม้ตายไปเลย ดาราวสวรรค์ระเบิดพิภพเต็มเต็มดูเข้าไปก้อนหิน
コナン、
ยาฮิโกะ
俺を導いてくれ。
โคนันช่วยนำทางยาฮิโกะคือใครวะคือผมสีส้มๆใช่ไหม เออเออใช่ใช่ใช่ยาฮิโกะ เราไปเรียกมันเพนเพนไงแต่ชื่อจริงๆมันคือ ยาฮิโกะ
平和への道、
เส้นทางสู่สันติสุขนั้น ฉันจะเดินไปจนสุด
最後まで歩いてみせるさ。
ทางให้ดูนะจ๊ะไอ้หนู เดี๋ยวก่อนนะตอนเด็กๆตามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วมะเป็นสังสาระอยู่แล้วไม่เนอะตามันเพิ่งมาเป็นนะตอนแบบว่าตอนยาฮิโกะตายมั้งถ้าจำไม่ผิด เอ๊ะหรือว่าตาเป็นสีม่วงอยู่แล้ววะ ลืมแล้ว ต้องไปดูอดีต ตอนนั้นมันนึกอดีต จิระยะเป็นอาจารย์คนแรกเลยนะ ขึ้นไหมวนขึ้นกบนี่แน่ตามกลางอากาศ ขายเทพพิชิตฟ้ากลางอากาศเพื่ออะไร เลเซอร์บีมชาร์จกะดูดมา ท่าไม้ตาย โอ้โหท่าใช้ได้ง่ายมากขอบอก ดาราสวรรค์ระเบิดพิภพล่วงไปซะ สุดยอด ท่ามันใช้ง่ายเกินไปแล้วเฮ้ยซุป ป้องกัน ป้องกันตอนนี้เหรอ เออโดนจับทุ่มกลับ โอโรจิมันงู ป้องกันเหรอ ป้องกันเหรอซุปซุปซุป laser beam laser beam ไม่ beam แล้วเข้าไปเลยเหนียวไปเลยพี่ นี่แน่ตาม ตามไม่เลิกตามไม่เลิกนี่แหละนี่แหละเนี่ย เอาไปเลย ก่อนแรกจะให้แพนด้าไม่ให้แล้ว มาแพนด้า แพนด้า แพนด้า ออกมา แพนด้า ดาราสวรรค์ระเบิดพิภพลาก่อน ไงล่ะมันง่ายมากเลยท่าไม้ตายของ
ヤヒコ、コナン、
นี่ไงยาฮิโกะคนนั้น
俺を導いてくれ。
ช่วยนำทางให้ฉันด้วยนะ เราเพื่อนๆของข้า โอ้สบาย ท่าไม้ตายใช้ง่ายมาก โดนแน่นอนแถมติดตามตัว
平和への道、
เส้นทางส่วนที่สุขนั้น
最後まで歩いてみせる。
ฉันจะเดินไปให้สุดฉันจะเดินทางจนสุดทาง <laughs> มั่วซั่วโถตัด เยี่ยมเกียม แต่ทุกคนก็ได้เห็นระเบิดพลังไปแล้วว่ามัน มี จรวด กับดูดจักระ แต่กดไม่ติด เออแต่ไม่ได้ลองเตะต่อยธรรมดานะตอนระเบิด เอ้าเข้ามา เข้ามา นี่แน่ ปัดปองด้วยไข่เทพพิชิตฟ้าโอ้ไม่ติด ไข่เทพพิชิตฟ้าใช้ยากว่ะ Laser beam โอ้โหโคตรเท่ ปาดออกกระจายธรรมดา laser beam ใส่ต่อ laser beam ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไข่เทพพิชิตฟ้าอยู่ไกลๆอย่างนี้โดนแน่นอน โดนไหม ทุกคนว่าโดนไหม โอ้โหเข้ามาโดนจนได้ <laughs> โบโร เรียบร้อยเข้ามาโดนเองนะ เข้ามาโดนเองนะฮึ ไข่เทพพิชิตฟ้าแบบระยะประชิด อืออือ บุ้ง เป็นไงล่ะฮึซึบ ขาลายไปทันเลยขนาดมันออกมาใกล้ขนาดนี้นี่แหละดูดิมันต้องใช้จังหวะตอนที่ แต่นี่วิ่งออกมาว่ะ Laser beam วับ วับ นี่แน่ไม่สำเร็จไม่สำเร็จก็ไม่ไรต่อยนี่แหละ ต่อยนี่แหละ ต่อยนี่แหละสุดยอดนี่แน่จิ้งจกโดนจิ้งจกเป็นไงล่ะหลบก่อนหนึ่งทีอ้าว อ้าว ไหนกล้ามเนื้อแล้วไง กล้ามเนื้อแล้วไงกล้ามเนื้อแล้วไงถ้าไม้ตายปิดฉากลาก่อน นี่ป้องกัน ไงล่ะเราเอาตัวเข้าไป เอาไปล่อไว้
弥彦、コナン、
แล้วมันก็จะยืนเฉยๆโดนอันติเราพอดี
俺を導いてくれ。
<laughs> ลาก่อน โบโลเลย ก็เท่านั้นแหละ เออใช้สเต็ปในนางาโตะ แต่ ไข่เทพพิชิตฟ้าไม่ไม่ถนัดเลย
平和への道、
เส้นทางสู่สันติสุขนั้น
最後まで歩いてみせるさ。
ฉันจะเดินไปจนสุดทางให้ดู ยัง ยังไม่รู้ว่าใช้จังหวะไหนดีนะ ไข่เทพพิชิตฟ้า ทุกคนว่าควรใช้จังหวะไหน มาระเบิดพลังรัวๆระเบิดพลังเฮ้ยนี่ก็อยากเล่นตัวเนี้ย นี่คาถาไม้ภาคนี้จะคาถาไม้จะเท่ป่าวะ ภาคที่แล้วคาถาไม้มันน้อยยังเลยคาถา มา ระเบิดพลังตั้งแต่ต้นเกม ให้ไปรู้กันไป ซิงอ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบโดนอันติซาสึเกะเขาแล้ว มา ซาสึเกะมาดูกันหน่อยสิ มาเข้าไปพิษเตะต่อยธรรมดาดู เหมือนเดิม เหมือนเดิมแต่ท่ามันเหี้ยมเกียมขึ้นจะลวดตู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  ดูจะกะ นี่ดูจะกะอุ้ย เอาไหมมานี่เลยไข่เทพพิชิตฟ้า เนี่ยใช้ไม่สำเร็จไว้ไข่เทพพิชิตฟ้า เข้ามาซาสึเกะ ยื้อเวลา laser beam ไข่เทพพิชิตฟ้า นี่แน่นี่แน่ ปั๊บ จับ งึบ ว่าว จับว่าวเฉยอะไรอะ อะไรอะ เอาจับ ได้เลยขอแปลงร่างแป๊บ ใจเย็นเด้ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นถอยหลัง ขอแปลงร่างก่อนขอแปลงร่างก่อนขอเวลานอก ขอเวลานอก เอออย่ารีบร้อนมา จะรวด และอันนี้อ่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมว่ะ ไข่เทพพิชิตฟาร์มเนี่ยดูจักะ วูบวูบวูบมาดิดึกเข้ามาก็โดนดูจักะนะ ไม่มีอะไรที่บาเซนเซจะกว้างขึ้น เฮ้ย ปุ่ม โดดใส่ ไข่เทพพิชิตฟ้าไม่สำเร็จ ไข่เทพพิชิตฟ้า ไม่ work เว้ย ลาก่อน ลาก่อนสาสึเกะ เอ้า ไม่โดน จะลาก่อนซาสึเกะสักหน่อยวู โดนไหมทุกคนว่าโดนไหม ไม่โดนก็แปลงร่างให้แปลงร่างไปเลยอยากโดนท่าไหนซาสึเกะว่ามา ฮึดูจะกะ ไม่ได้หญิงจรวด อากะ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 
今の俺には見える。
ฉันในตอนนี้มองเห็นแล้ว
本当の平和が。
ถึงความสงบสุข ไงต้องใช้ใช้ให้ทุกท่า แต่ขายเทพพิชิตฟ้าดิแม่งใช้จังหวะไหนเนี่ยลองแล้วไม่ได้สักทีไปใช้จังหวะที่มันปาดกระจายมาเพื่ออะไรมันไว้ผลักอะ ขายเทพพิชิตฟ้ามันไว้ผลักไม่ได้ใช้ดูด พร้อมกันดิมา มาเลยเออมาเลย มา เข้าใส่ เข้าใส่นี่แน่วับ วับวับนี่แน่ดูจะกะ ไม้หนีหนีจรวดมิสไซล์ ผลักออกไปนี่แน่เข้ามาก็ผลักออกไปนะเป็นไงล่ะหมดแล้วหมดทั้งสองคนวับ ป้องกันแล้วเข้าใส่แบบรุนแรง ตาม โชเช วิ่งหนีเหรอวิ่งหนีเหรอตม วิ่งหนีโดน laser beam นะมาได้ เอาเขาใส่แล้วอือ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 ตามตาม นี่แน่ นี่แน่ ทีมบัตเซนเซของข้า ป้องกันเหรอแปลงร่าง
陸道の力を見せてやる。
มา ข้าจะรอจังหวะเจ้าชิซุย ดูจะกะวูวูวูไม่สำเร็จเว้ย ที่มันต้องรอมันใช้คาถาลินจานะยิงจรวด missile หมดหมดจรวดหมด นี่แน่ หมดแล้ว
こんなとこ
จับนี่แน่ ยิงจรวด laser beam ผ่าไม้ตาย ฟิว ดูสิพุ่งเข้ามาโดนเองนะ ดาราสวน ระเบิดพิภพ นางาโตะมันใช้ท่าต้องใช้กับนารูโตะนะถึงจะมี cutscene ใหม่อะ ป้องกันอ้าว ทำไมหนีอ่ะทำไมหนีล่ะทำไมหนีล่ะเรียบร้อย laser beam ครับผม
理想は必ず実現させてみせる。
อุดมคติ นั้นฉันจะทำมันให้เป็นจริงให้ดูดังนั้นเซียนหกวิถี
かつての陸道仙人のようにな。
เอ่อดังที่เซียนหกวิถีได้ทำไว้ ดังที่เซียนหกวิถีได้เคยทำเอาไว้ เดี๋ยวซื้อเลยตัดสินใจซื้อเลยซื้อเซียนหกวิถีมา ฮาโกโลโมะนี่ซื้อฮาโกโลโมะมาเล่นเลยไหม ผมยังไม่ได้ซื้อนะ ตัวสุดท้ายแล้ว ระเบิดพลัง จะระเบิดพลังดูดจักระอินทราให้ดู มา ฮึซึบ จังหวะนี้แหละ
陸道の力を見せてやろう。
เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะเข้าไปดูจักระอินทรา อ้าว counter attack เสียง bug เปล่าไม่ bug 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 ดูจักระ แค่นี้เหรอ แค่นี้เองเหรออะไรกันเลอ้าวยิงไปไหนอะ เยี่ยมไปเลย ปังปงปังจับดูดจักระ ดูดไม่ได้เว้ย ว่าไง วาบ ป้องกัน โอ้โหเอาคืนเหรอ เอาคืนเหรอ นี่แน่เอาดีชนหน้ากันเลย เฮ้ยเฮ้ยฟับฟับขอโทษครับ เฮ้ยซุป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ ปั๊บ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  อ๋อผมจับหน่อยดีครับอินทราอินทรา ซิกซิกอะไร ซิกเหรอ ระเบิดปิงปอง อินบาซินเซ่หาจักระจักระจักระ จะใช้พลัง จะดูดจักระ
六道の力を見せてやる。
มา ไม่เข้ามาเหรอหูจักระเต็มนะอันตรายจะลวดตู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  ดูจักระ วุบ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  นี่แน่ ลินบาซินเซ่ laser beam ไปเลยให้หมดเรื่องไปเลยไง เฮ้ยอย่างนี้ต้องท่าไม้ตายลาก่อนอินทรา ยืนหลบอ้าวไม่โดนว่ะ บังอาจมันหลบท่าไม้ตายของข้าได้ยังไง เอ้าเฮ้ยเฮ้ยอินทรามัน มันดูดดูดพลังเราไปเหรอ ทำไมพลังเราไม่โดนอ่ะ ซุ่ม เรียบร้อย
弥彦、コナン、俺を導いてくれ。
<laughs> ถึงจะแปลงร่างแต่เจ้าก็โดนท่าไม้ตายของข้าได้ง่ายๆยิ่งตัวใหญ่ยิ่งโดนดูดแรง ตึม เพราะมันคือวิชาแรงโน้มถ่วง <laughs>
もはや迷いはない。
ไม่สับสนอีกต่อไปแล้ว
俺は
ฉันจะเดินไปท่ามกลาง
光の中を歩いていく。
แสงสว่างนี้ <laughs> และฉันก็ได้ตายไปแล้ว เพราะฉันชุบคนในหมู่บ้านขึ้นมา หมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรวะ โคโรฮะงาคุเระ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ